อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่จะมาแนะนำเคลือบยางตัวขายดีสุดเลย เป็นแบบซิลิโคนนะครับผมสามารถใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟเบอร์นะครับขอบคิ้วขอบยางพลาสติกนะครับผมที่เป็นสีดำนะครับผมแล้วเวลามันเจอแดดเจอ UV ใช้งานไปนานๆแล้วมันซีดมันเก่านะครับผมสามารถเคลือบได้เลยนะครับวิธีการใช้ใช้ง่ายๆ ทีมงานขอฟองน้ำหน่อยครับผมทายางดำก็ได้เนื้อจะเหนียวครับผมทนอันนี้เอาไว้ใช้กับยางโดยตรงนะครับหมุนฝานะครับผมแล้วก็ลูบอันนี้จะเป็นพวกขอบยางนะครับผมหรือว่าจะฉีดใส่ล้อยางอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าถนัดนะครับแต่เวลาใช้กับฉีดใส่ฟองน้ำก็จะประหยัดกว่าแล้วก็ลูบไปที่ตัวแม่ยางได้เลยนะครับสามารถใช้ได้หมดนะครับแผงจิ้งหรีดนะครับใช้ได้หมดวิธีใช้ก็ฉีดพวกนี้จะทำให้ยางมันดำมันเงานะดูเป็นธรรมชาตินะครับโดนพวกแม็กนะครับผมไม่เป็นอันตรายนะครับเราลูบได้เลยคือเน้นที่ยางเวลาเราลงไปแล้วปุ๊บนะครับผมลูกค้าถามว่าเจอน้ำเจอฝนหลุดง่ายไหมพวกนี้อยู่ได้ทนนะครับผมเนี่ยล้างอัดฉีดไม่มีคำว่าหลุดนะครับผมยางก็จะดำยังเงาเหมือนเดิมนะครับก็คือแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนึงก็คือตรงซุ้มล้อนะครับที่เป็นไฟเบอร์สีดำที่มันเก่าๆซีดๆใช้ได้นะครับแผงจิ้งหรีดนะครับผมตรงช่วงยางไปปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะเวลาเจอน้ำเจอแดดนะครับสีซีดๆใช้ได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม